สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแฟนเพจถ่ายเล่นๆและช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆครับ วันนี้ มีได้รับแจ้งรถกระบะ ยางแตกนะครับ พลิกคว่ำนะครับเส้นทาง เฉลิมพระเกียรติมาละหานทรายนะครับ ก่อนถึงบ้านยาง บรรทุก ปุ๋ยขี้ไก่มานะครับ ยางเกิดระเบิดขึ้นนะครับ เลยเสียหลักนะครับ ตอนนี้รอประกันมานะครับ แต่คนไม่เป็นไรนะครับ ประมาณกี่ถุงพี่300กว่าถุง เป็น D-Max เครื่อง 3,000 นะครับ เกิดเหตุเวลาประมาณ5 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้เจ้าของรถกำลังนำ ไก่เอาลงครับ อันนี้เอามาจากไหนครับ ปราจีนจะไปส่งไหน อุบล กำลังประสานงานกับผู้ รถยกอยู่ ยัง เนี่ยครับที่ยางแตก อัดมาน่าจะประมาณ 4-5 ตันนะครับ หนักมาก แม็กหน้าก็แตก ตอนนี้ สว่างจรรยาธรรม จุดละหานทราย ได้มาช่วย เกี่ยวกับจราจรนะครับ เคลียร์ทางกับจราจรนะครับ เดี๋ยวจะขอฝากคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากเพจถ่ายเล่นๆและช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ